สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วแจ๋วยายรินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋ามานั่งแผ่แว่อยู่ในสวนบักพริกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้จวดจวดจัดเต็มพี่น้องจ๋ามองซ้ายมองขวาเพื่อนบ้านบ่ทันได้เลิกงานจักคน <laughs> มื้อนี้ยายรินก็มาทรงสีแปลกๆคือเก่าล่ะพี่น้องคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมก็อยู่ในป่าบักพริกบ่ไปไสดอกพี่น้องค่ะหลังจากรับชมสวนพริกดกๆพืชผักไปแล้วเฮาก็มานั่งทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะยายรินหวังว่าอ้ายน้องสุผู้สุคนสิอยู่ดีมีแฮงมีความสุขในชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็ขอบบุญขอบคุณถึง FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามากดติดตามทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ดีก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านน้อยยายรินสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อเชื่อว่าคลิปใดคำเว้าใดกิริยาใด <laughs> ใส่บ่เหมาะสมบ่ถูกบ่ต้องกราบขออภัยอ้ายน้องสุผู้สุคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งบางเรื่องบางตอนก็ต้องใส่คำเว้าบ้านๆแหน่ให้มันสมเหตุสมผลสมเนื้อเรื่องเนื้อหาเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าอ้ายน้องสุผู้สุคนสิบ่รังเกียจแล้วก็สิให้อภัยยายรินค่ะมื้อนี้ยายรินมีคลิปดีๆมีแนวดีๆมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังสืบเนื่องมาจากว่าตอนยายรินลงคลิปไปเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่เมืองไทยมันยากอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะพอดีมี FC หลายๆท่านถามมาหนึ่งในนั้นก็คือคุณอัญญา73เนาะค่ะเนาะซึ่งคลิปนี้ยายรินก็สิมาไขข้อข้องใจให้คุณพี่อัญญาแล้วก็ FC หลายๆท่านทั้งที่ได้เฮ็ดช่องก็ดีบ่ได้เฮ็ดช่องก็ดีเข้ามาได้รับรู้รับชมรับฟังเหตุและผลนั้นๆไปนำกันเนาะค่ะค่ะพี่น้องเฮามาต่อกันในกรณีที่มาดามที่อยู่ต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอังกฤษยายรินสิเว้าส่วนของประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่มีพาสปอร์ต2อันก็คือพาสปอร์ตไทยพาสปอร์ตไทย <laughs> มาแล้ว trouble <laughs> พาสปอร์ตไทยแล้วก็พาสปอร์ตอังกฤษเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังถ้าพาสปอร์ตไทยเบิดอายุเป็นหยังจั่งบ่ใช้พาสปอร์ตอังกฤษเข้าประเทศไทยมันก็ใช้ได้คือกันค่ะเฮามาฟังเหตุและผลตรงนี้ไปนำกันเนาะสำหรับผู้ที่ถือสองสัญชาติสองพาสปอร์ตก็คงสิรู้เหตุผลดีแล้วว่าเป็นหยังแต่สำหรับหลายๆท่านที่ยังบ่รู้เฮาก็มาฟังเรื่องราวไปนำกันค่ะในกรณีของคนที่มีพาสสองอันเนาะค่ะเนาะซึ่งยายรินกับลูกก็มีทั้งสองอัน ก่อนที่เฮาสิออกประเทศอังกฤษนี่ เฮาก็เอาพาสปอร์ตอังกฤษยื่นขาออกจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วรู้ทั้งรู้ว่าพาสไทยหมดอายุ แต่อยากสิไปยื่นอยู่เมืองไทย ไปยื่นอยู่เมืองไทย เพื่อเราจะได้มีข้อมูลการเข้าออกประเทศตัวเองจากพาสปอร์ตไทยค่ะพี่น้องคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ต่อให้พาสปอร์ตเบิดอายุหรืออิหยังจั่งซี้ ก็เข้าได้อยู่ แต่ก็มีปัญหานิดหน่อยตามคลิปที่ยายรินได้เว้าผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนั้นมันผ่านไปแล้ว เฮาสิบ่เว้าถึง แต่เป็นหยังเฮาถึงต้องยื่นพาสปอร์ตไทย เพื่อให้เรามีข้อมูลการเข้าออกในพาสปอร์ตไทยของเรา เฮาเข้าเมืองไทย เฮาก็ใช้พาสปอร์ตไทยสแตมป์เข้าประเทศเจ้าของ พอขาออก เฮาก็ต้องใช้พาสปอร์ตไทยออกจากประเทศไทยเฮา ซึ่งในแต่ละปีแต่ละเดือนแต่ละครั้งที่เราเข้าออก เฮาก็สิมีข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ข้อมูลในการเดินทางเข้าออกประเทศเจ้าของอยู่ตลอดเวลาจากพาสปอร์ตไทยเนาะค่ะเนาะ แต่ในกรณีที่บางคนบ่ทันได้พาสปอร์ตอังกฤษ ก็ใช้พาสปอร์ตไทยทั้งเข้าและออกประเทศเจ้าของแล้วก็ประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ แต่พาสปอร์ตของท่านจะต้องไม่หมดอายุนะคะ ค่ะ จั่งยายรินใช้พาสปอร์ตไทยเข้าออกประเทศเจ้าของ แต่ว่าเวลาขาเข้าประเทศอังกฤษ ยายรินก็ต้องใช้พาสปอร์ตอังกฤษเข้าประเทศอังกฤษค่ะพี่น้องคะ เพื่อให้มันถูกมันต้องตามที่เพิ่นได้ว่าไว้เนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าว่าหากท่านใดบ่มีพาสปอร์ตของอังกฤษ ยังบ่ทันได้เป็นซิติเซน ยังบ่ทันได้เป็นบริติชซิติเซน ก็ใช้พาสปอร์ตไทยเข้าในประเทศอังกฤษตามช่องที่เพิ่นจัดไว้ให้ ระหว่างช่องนักศึกษา ช่องพาสปอร์ตต่างชาติ หรือว่าช่องพาสปอร์ตที่เป็นคนของชาตินั้นๆนะคะ เพิ่นสิจัดช่องไว้ให้แล้ว ให้เฮาค่ะ บัดทีนี้เฮาสิมาเว้ากันถึงเรื่องความยากความง่ายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ย ฝนสิบ่ฮำยายรินติพี่น้อง คือสิปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว ในความยากความง่ายของการใช้พาสปอร์ตสองอัน แล้วบาดนี้คำถามของพี่อัญญา ลาวถามมาเนาะค่ะเนาะว่า เป็นหยังถ้าพาสปอร์ตไทยเบิดอยู่ประเทศอังกฤษ คือบ่ถ่ายอยู่ประเทศอังกฤษก่อนแล้วค่อยกลับมาเมืองไทย อันนี้หลายๆท่าน ซึ่งบ่แม่นแต่คุณพี่อัญญาคนเดียวที่ลาวสงสัย FC หลายๆท่าน ทั้งที่ได้เฮ็ดช่องก็ดี บ่ได้เฮ็ดช่องก็ดี ก็อาจสิมีข้อสงสัยตรงนี้ แล้วก็ยายรินก็มีข้อมูลมาให้รับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ว่าเหตุผลกลใด มาดามหรือว่าคนไทยที่มาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย ถึงส่วนใหญ่ ยายรินใช้คำผิดค่ะ บางส่วนถึงใช้พาสปอร์ตหมดอายุเข้าประเทศตัวเอง เพราะอะไร อันนี้เฮาสิมาฟังเคสที่สองเนาะค่ะเนาะ เคสแรกยายรินอธิบายไปแล้ว หวังว่าพี่น้องคือสิฟังเข้าใจเนาะค่ะเนาะ คันเทื่อว่ายายรินเว้าสับสนแหน่ก็ลงในคอมเมนต์บอกให้ยายรินฟังแหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ บัดนี้ยายรินสิมาตอบว่า อันที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ทั่วประเทศอังกฤษนี่ คนไทยไปทำธุรกรรมทางด้านเอกสารแจ้งเกิดแจ้งตายหม่องใดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายรินก็สิมาตอบให้ฟัง <laughs> มองซ้ายมองขวา ยายรินก็สิมาตอบให้ความรู้แก่ทุกๆท่าน รวมถึงคนทางบ้านเฮา เพราะว่ายายรินกลับไปบ้านเมื่อกี้ เจ้าหน้าที่อยู่เทิงอำเภอ เพิ่นค่อนข้างจะ <laughs> สอบถามยายรินหลายอย่าง แล้วก็ <laughs> ค่อนข้างบ่พอใจกับคำตอบที่ยายรินตอบไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินก็เลยสิมาบอกสาเหตุให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคนไทยน่ะถึงเฮ็ดพาสปอร์ตยากอยู่ประเทศอังกฤษ เป็นหยังจั่งค่อยใช้พาสปอร์ตเบิดอายุเข้าประเทศเจ้าของ เป็นหยังจั่งบ่เฮ็ดมาให้เรียบร้อย เป็นหยังจั่งซั้น เป็นหยังจั่งซี้ ค่ะ คลิปนี้เฮาสิมาไขข้อข้องใจไปยาวๆไปนำกัน คลิปนี้ยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสาระล้วนๆ ให้พี่ให้น้องทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ ในคลิปนี้มีคำตอบนะคะ ทั่วประเทศ UK คนไทยต้องไปทำธุรกรรมด้านเอกสารสำคัญต่างๆ ที่สถานทูตไทยประจำกรุงลอนดอน เมืองหลวงของประเทศอังกฤษเท่านั้นนะคะ บ่ว่าเจ้าสิอยู่ออกตกเหนือใต้ค่ะ เจ้าก็สิต้องเดินทางมาสถานทูตไทยที่อยู่เมืองหลวงก็คือลอนดอน กรุงลอนดอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็คือออกตกเหนือใต้บ้านเฮามากรุงเทพฯนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ค่ะ บาดนี้การที่เฮาสิเดินทางมาลอนดอนนี่ กะบ่แม่นเรื่องยาก กะบ่แม่นเรื่องง่าย แต่ว่าความยากสิอยู่ที่ ณ ปัจจุบันนี้ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกอย่างจะต้องจองคิวทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านออนไลน์นะคะ ส่วนจะมีการโทรหาทางสถานทูต ทางพนักงานสาขาต่างๆ หน้าที่ต่างๆนั้น ทางสถานทูตเพิ่นสิระบุไว้ว่ามื้อใด เวลาใดที่เพิ่นให้โทรหาได้หรือว่ารับสายได้นะคะ ซึ่งกะบ่แม่นเรื่องง่ายที่สิติดต่อได้ เพราะว่าสายกะบ่ค่อยว่าง บาดนี้ในกรณีบุ๊กทางออนไลน์ บุ๊กคิวนะคะ บ่ว่าสิเป็นการแจ้งเกิด แจ้งตาย บุ๊กเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่ พาสปอร์ตเบิดอายุของคนไทยนะคะ ค่ะ เฮาสิต้อง <laughs> จองข้าม บางคนถึงข้ามปีก็มีค่ะ หลายๆ เดือนค่ะ ข้ามปีก็มี เพราะว่าสถานทูตนี่อยู่กรุงลอนดอน ก็เป็นจุดเดียวที่คนไทยทุกคนที่มาอยู่นี่ต้องการความช่วยเหลือต่างๆ เนาะค่ะเนาะ คันแม่นเปรียบเทียบอยู่บ้านเฮา ไปถ่ายบัตรประชาชน ไปอำเภอบ้านเฮาก็แล้ว ไปตัวจังหวัด นำสาขาหม่องใดหม่องหนึ่งที่ทางรัฐบาลบ้านเฮาจัดให้ถ่ายพาสปอร์ตได้ เฮาก็ไปแบบง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ใกล้ไสเฮาก็ไปหม่องหั้น แต่ว่าอยู่ต่างประเทศ อย่างเช่นประเทศอังกฤษนี้ คุณจะต้องเดินทางเข้าลอนดอนเท่านั้น แต่คุณจะต้องทำการบุ๊กผ่านออนไลน์ ผ่านการโทรหา ผ่านอีเมลนะคะ สั่วเจ้าสิได้รับการตอบรับกลับคืนมาว่าสิได้คิวใดเดือนใด คุณก็ต้องรอคิวเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ รอคิว หรือนะคะ หรือพี่น้องทางคนไทยที่อยู่ประเทศอังกฤษสามารถต่อพาสปอร์ต ทำบัตรประชาชน แจ้งเกิด หรือว่าทำธุรกรรมเอกสารต่างๆ ที่สำคัญได้จากทางสถานทูต เพิ่นสิมีกงสุลสัญจร กงสุลสัญจรนะคะพี่น้องคะ กงสุลสัญจร ซึ่งออกให้บริการคนไทยตามเมืองต่างๆ แต่เฉพาะเมืองใหญ่ๆ เท่านั้นนะคะ เมืองใหญ่ๆ เท่านั้น ดังนั้นแล้ว พี่น้องคนไทยที่อยู่ประเทศอังกฤษนี่ออกตกเหนือใต้ เพิ่นสิต้องติดตามข่าวสารจากสถานทูตอยู่เสมอๆ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลมาที่ลอนดอน แต่รอกงสุลสัญจรไปตามเมืองต่างๆ ใหญ่ๆ แล้วเราใกล้ที่ไหนเราก็ไปใช้บริการที่นั่น แต่ปัญหาสิอยู่ตรงที่ว่า ปัญหาจะอยู่ตรงที่ว่า การจองคิว เจ้ามักสิจองคิวบ่ทันค่ะพี่น้องคะ ในกรณีกงสุลสัญจรนะคะ คุณสิจองคิวบ่ค่อยทัน คิวสิเต็มก่อนค่ะพี่น้องคะ นี่คือความยากของคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนในแต่ละประเทศนะคะ ส่วนประเทศอื่นๆ สิเป็นจั่งใด ยายรินบ่รู้เด้ แต่ว่านี่คือของประเทศอังกฤษ แล้วข้อมูลที่ยายรินนำมาเว้าให้ลุงป้าอาวอา พี่น้องสู่ผู้สู่คนได้รับฟังไปนำกันนี่ ยายรินก็ได้มาจาก บุคคลท่านหนึ่งที่เฮ็ดงานเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับพาสปอร์ต เกี่ยวกับสถานทูตนี่ล่ะค่ะ เพิ่นให้รายละเอียดมา ยายรินก็เลยอยากนำออกมาแบ่งปัน เพื่อไขข้อข้องใจในส่วนต่างๆ ที่ได้สอบถามมาเนาะค่ะเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยายรินก็สิมีแนวบอกพี่บอกน้องเนาะค่ะเนาะ ในความยากง่ายในส่วนต่างๆ แล้ว แต่ว่าการรับรองเอกสารต่างๆ สามารถส่งทางไปรษณีย์ได้นะคะ ส่งไปให้ทางสถานทูตเพิ่นสแตมป์ให้เฮานี่ เฮาสามารถส่งไปทางไปรษณีย์ได้ค่ะพี่น้องคะ สิ่งเหล่านี้เฮาบ่จำเป็นต้องเดินทางไปเอง สามารถส่งไปรษณีย์ไปได้ เพื่อความสะดวกให้แด่ประชาชนคนไทยที่อาศัยอยู่ประเทศอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือเหตุผลหลักๆ ที่เป็นหยังคนไทยถึงบ่ค่อยได้ต่อพาสปอร์ตอยู่ประเทศอังกฤษ ส่วนหลายๆ ท่านที่อยู่ประเทศอังกฤษนี่บ่ทันได้มีแพลนกลับเมืองไทยง่าย เพิ่นก็จองมื้อจองเว็นจองคิวข้ามเดือนข้ามปีคือกันพี่น้องคะ เพื่อที่จะไปต่อพาสปอร์ตไทยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยายรินก็อยากสิกราบขอบบุญขอบคุณถึงเจ้าหน้าที่ทุกๆ ท่านที่ทำงานอยู่สถานทูตไทยประจำกรุงลอนดอน ที่ให้ความสะดวก ให้ความเอื้ออำนวยความสะดวกต่างๆ เท่าที่เหตุการณ์และเวลานั้นๆ จะอำนวยให้นะคะ ถ้าบ่มีเจ้าหน้าที่น่ารักๆ ตรงจุดนี้แล้ว เฮาก็สิไปมายากแหน่จักหน่อย แต่ว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆ ที่สิเข้าเมืองลอนดอน เข้าเมืองหลวงของประเทศอังกฤษนี่ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าอยู่ใกล้อยู่ไกลส่ำใดเด้พี่น้อง ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสิสูง เฮาไปเฮาก็ต้องนอนวันซันคืน ในกรณีของผู้ที่อยู่ไกลๆ ค่าโรงแรมก็บ่แม่นถูกๆ แต่ว่าคันเจ้ามีญาติพี่น้อง มีหมู่มีพวก ก็อาจสิไปอาศัยหลับนอนนำกันจักค่ำจักคืน พอได้เฮ็ดธุระปะปัง แล้วก็ถือโอกาสเที่ยวเมืองลอนดอนไปในโตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนอ้ายน้องหลายเติบพี่น้องคะ ก็หวังว่าคุณพี่อัญญา 73 ช่องอัญญา 73 นะคะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าลาวเป็นไผก็เบิ่งลาวได้เนาะค่ะเนาะ ลาวก็สิมีแนวดีๆ มาเว้าให้ฟังคือกัน ดังนั้นคลิปนี้ยายรินไขข้อข้องใจคุณพี่อัญญา 73 ไปแล้วนะคะ แล้วก็ไขข้อข้องใจ FC หลายๆ ท่านที่สงสัยมานะคะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจกดติดตาม แล้วก็รับฟังเรื่องราวดีๆ ในบ้านน้อยยายริน คลิปนี้ยายรินสิขออนุญาตบาดคำลาไปซะก่อน ขอให้พี่ให้น้องดูแลสุขภาพ ขอให้มีความสุขในชีวิตประจำวันในทุกๆ เมื่อนะคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย